สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับผึ้งเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่ผึ้งหายไปต้องครึ่งเดือนเนาะ ตอนนี้ได้กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วค่ะ และวันนี้ผึ้งก็กำลังรอสินค้าจาก Lazada ที่ผึ้งสั่งไปนะ เขากำลังจะมาค่ะ แต่ก่อนไปรับของเราต้องทำการล้างมือด้วยเจลเสียก่อนเนาะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ ก่อนรับของนะคะ <laughs> โอเคค่ะ สินค้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวผึ้งไปรับก่อนนะ ก่อนที่จะรับของเราต้องเตรียมเงินเราไปด้วยนะคะ เพราะว่าเพิ่งทำการชำระที่ปลายทางค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าหน้าตาสินค้าเป็นยังไง กล่องมาแบบไหน โอ้ แตกต่างจากของที่เคยสั่งค่ะ ได้สินค้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะกันดูเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะสินค้ากันค่ะว่าสินค้าเป็นยังไงนะคะ นี่น่าจะเป็นกล่องของตัวหลอดไฟ ตัวนี้น่าจะเป็นที่ใส่ตัวโทรศัพท์นะคะ ไหนดูหลอดไฟซิอ๋อก็มีแผ่นกันกระแทกให้อย่างดีนะคะ ต่อไปก็เป็นขาตั้งของตัวหลอดไฟค่ะ ผึ้งมีความรู้สึกว่ามันแข็งแรงมากนะ แข็งแรงมากค่ะ ใช้ได้ใช้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวผึ้งจะขอตัวประกอบก่อนนะ ดูแล้วมันประกอบไม่ยากหรอกค่ะ นี่ไงคะ ผึ้งประกอบเสร็จแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวผึ้งจะลองเทสไฟดูนะว่าติดไหม โอเคค่ะ ติดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวผึ้งจะลองเทสไฟดูนะว่าสีเขาเป็นยังไง นี่คือแสงจากธรรมชาติในตัวห้องของผึ้งนะ เดี๋ยวผึ้งจะลองเปิดดูค่ะ เริ่มเลย เปิดแล้ว นี่น่าจะเป็น สีเหลืองเดี๋ยวผึ้งจะปรับนะ ก็จะสว่างแบบนี้ แล้วแต่ว่าเราจะเอาความสว่างมากน้อยแค่ไหนนะ ต่อไปก็จะเป็นสีขาวนะคะเดี๋ยวผึ้งก็จะปรับนะ ก็จะสว่างแบบนี้ แล้วแต่เราค่ะว่าจะปรับความสว่างมากน้อยแค่ไหนนะ โอเค ต่อไปเป็นสีน่าจะเป็นสีส้ม นี่คือสีส้มนะ เดี๋ยวผึ้งจะปรับความสว่างขึ้น ก็จะแบบนี้นะ ลดลง ก็จะแบบนี้ ก็จะประมาณนี้ค่ะ มันปรับได้นะ มันปรับได้ แต่เนี่ยเพิ่งทำให้ดูแบบว่าคร่าวๆนะ เดี๋ยวผึ้งจะปิดนะ แล้วก็ดู สีหน้าของผึ้งในแสงปกตินะ <laughs> ก็จะประมาณนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันเป็นจริงเป็นจังเลยดีกว่าว่าของมันเป็นยังไง ค่ะ ผึ้งก็ได้ประกอบเสร็จแล้ว และก็สาธิตให้ทุกคนดูแล้วเนาะว่าการใช้มันเป็นยังไงนะ ผึ้งอยากจะบอกว่าตัวนี้นะ มันขยับเขยื้อนได้นะคะ อยากจะมาซ้ายก็ได้ ขวาก็ได้ หรือไอ้ตัวเนี้ยจะตั้งก็ได้นะ และไฟตัวนี้ก็ หมุนรอบได้ทิศทางนะคะ หมุนรอบได้ทิศทาง ปรับระดับได้ค่ะ ผึ้งอยากจะบอกว่าเขามีความสูงนะคะ ขาตั้งเขาเนี่ย2 เมตรเลยนะ 2 เมตร ส่วนหน้าไฟกลมเนี้ยก็จะอยู่ที่ 10 นิ้วนะ 10 นิ้ว ผึ้งสั่งมาทั้งหมดเนี่ยในราคา 600 บาทนะ ค่าจัดส่งนี่ 79 บาท รวมแล้วก็เป็น 679 บาทเนาะ ถามว่า สินค้าถูกใจผึ้งไหม ผึ้งถูกใจนะ มันปรับได้ ที่ผึ้งปรับแสงให้ดูนี่ก็คือคร่าวๆนะถ้าใครซื้อไปใช้ก็ปรับหาความสวยของใบหน้าเอาเองเนาะ แต่ผึ้งก็ทำให้คร่าวๆนะ ก็เอาง่ายๆแล้วโดยรวมราคาดีถูกใจค่ะอ๋อมีอีกอย่าง สายของเขานี่จะมีมาแค่นี้นะ มีมาแค่นี้ ไม่มีอะแดปเตอร์มาให้ มีแบบนี้นะ ก็เราก็เอามาเสียบกับอะไรก็ได้นะที่บ้านของเรา แต่ผึ้งใช้ที่เสียบโทรศัพท์ จิ้มไปแบบนี้ <laughs> ก็เสียบได้เลยค่ะ มันน่าจะมีมาให้เนาะ สงสัยมันคงจะแพงมั้ง มันเลยไม่มีมาให้ เอาง่ายๆก็คือทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ ใช้งานได้เหมือนกัน และผึ้งก็อยากจะบอกว่าการรีวิวครั้งนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะ สินค้าส่งมาเร็วไหม ผึ้งสั่งตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว มันก็ติดโควิดนะเนาะ มันก็อาจจะช้านิดนึง ก็ไม่นานนะ 3-4 วันก็ได้เลย แล้วก็แพ็คของมาก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่ามันก็โอเค แน่นหนาดีนะ มีแบบว่าแผ่นกระทงกระแทกให้อะไรประมาณนี้ แต่ผึ้งอยากจะบอกว่า สินค้าตัวนี้ น่าจะผลิตในจีนนะ ของจีนบางครั้งมันก็ดีนะ ถ้าเราโชคดีได้ของดีนะ ก็เอาง่ายๆก็คือ ไฟไลฟ์สด เราสามารถเอามาไลฟ์สดทำคลิปให้ใบหน้าเราสว่างขึ้น อยากจะเห็นว่าหน้าสวยหน้าเนียนหน้ายับหน้าเยินค่ะ ทีนี้แหละค่ะ ไม่หลอกลวงแน่นอน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ผึ้งก็ขอฝากไว้เท่านี้นะ ยังไงก็พบกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ